เราห่อหมกบริการให้ทุกท่านนะครับ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ทางสกรของเรานะครับระดับอำเภอปากพนังได้คิดขึ้นมานะครับ ภายใต้การบริหารงานโดยดร.ดาวน้อยยานศรีครับผู้อำนวยการ
ยังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหน น้ำพระทัยฉโลมใจคน ทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่น รอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสง ในดวงใจไทยไม่ลืม เสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบ ว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์
ทุกท่านก็คงทราบนะครับเมื่อ วันที่ 24 ตุลาคม 2568 นะครับ เรา สูญเสีย แม่ ของแผ่นดินนะครับก็คือ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวรรคตนะครับ และก็ในส่วนวันนี้นะครับทาง สำนักงานสกร.อำเภอปากพนังนำโดยทางท่านผู้อำนวยการสกร.อำเภอปากพนัง ทางท่านผอ.โรงพยาบาลปากพนังและก็คณะนะครับ ก็ได้จัดทำกิจกรรมน้อมรำลึกนะครับในเรื่องของการทำริบบิ้น เพื่อไว้อาลัยนะครับและก็ในเรื่องของการ ทำผ้า มัดย้อมก็คือย้อมสีดำให้กับพี่น้องประชาชนที่มีความประสงค์แล้วก็ได้ใส่เสื้อสีดำเพื่อไว้ทุกข์ของพระองค์ท่านตรงนั้นนะครับแล้วก็มีกิจกรรม อื่นๆนะครับเรื่องของการทำจิตอาสา ผมก็ได้เชิญชวนของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอปากพนังได้ร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับก็เลยใกล้ขออนุญาตขอบคุณพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่านะครับที่ได้ร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านครับ
ดวงใจไทยทุกดวงขอภักดี ขอถวายรักนี้ นิรันดร์ แด่พระพันปีหลวง